สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามาดามขอนแก่นพบพี่พบน้องรอบบ่ายๆพี่น้องจ้ารอบบ่ายๆบ่ต้องตกใจนะพี่น้องจ้านี่คืออะไร นี่คือมะม่วงยักษ์พี่น้องจ้ามะม่วงยักษ์อยู่ในดงป่าหิมพานต์ของคุณยายพี่น้องจ้ามานั่งรีวิวเอ้ยแมงวีแมงวันมานั่งรีวิวกินบักม่วงกับหลานพี่น้องจ้าแต่บ่ได้กินของเจ้าของพี่น้องจ้าเพราะว่ามันยังบ่ได้แก่จัด แต่เฮามีสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่า เฮาไปกินของคุณป้าข้างบ้าน บ่ได้ไปขโมยกินนะพี่น้องคือว่า เห็นข้างหลังบ่จ้ะหัว หัวของหัวของของเพิ่นแต่ว่าต้นบักม่วงของเพิ่นมันก็งามันก็มาทางบ้านเฮาก็แสดงว่ากินแชร์กันแบ่งกันกิน คือจั่งของเฮาคือกันงาเฮาก็ไปเรือนเพิ่นก็แชร์ๆก็แบ่งกันกินพี่น้องจ้ะบ่เว้ามากมายยายห่างพี่น้องจ๋า
ขนาดโง่บอกไว้
ปอกเปลือกมาแล้วพี่น้องจ๋าปอกเปลือกมาแล้ว ปอกเปลือกมาแล้วเขียวเสวยพี่น้องจ๋าเขียวเสวยเน้นกันเลยจ้ะ เต้ยก็จะเอาแบบนี้ที่จะเอาไปฝานอย่างเงี้ย อ่ะ
ได้กินหน่อย เอามือ จิ้มมาให้หน่อย จิ้มมาให้หน่อยอันหนึ่ง อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่
จีบไปเขาอันนั้น
เอาใหม่เอาใหม่
มาพี่น้อง อืม แซ่บสมคำล่ำลือเลยพี่น้อง เขียวเสวย มาเด้อ คุณป้าที่อยู่กรุงเทพ พี่น้องปองปายอยู่ทางฝั่งกรุงเทพ มากินเขียวเสวยนำกัน กำลังสิเข้าแกมพี่น้อง กำลังสิแก่เข้าแกม อืม กำลังสิเข้าแกม เออ บางทีไห้กินมะม่วง พี่น้อง เคยเป็นบ่ <laughs> แบบนั่งนั่ง แบบนั่งนั่งอยู่สิแม่พี่น้องแล้วนึกถึงเรื่องตลกสิมันก็หัวออกมาสิแม่ แมงเวียบ่แมงเวีย โอ้ย
เศร้าเศร้า
โอ้ยน้ำตาแตก เออ โอ้ยยัง เขาเรียกสติกลับมาละ มันต้องทำไมไม่กินหรอ มันไม่เปรี้ยวไหมหรอ บอกแล้วมันอร่อย ฮะ
บ่ค่อยแซ่บบ่สม
โนโน โอ้ย พี่น้อง อย่าบอกมองค้าคอ เคยเป็นบอแบบว่านั่งอยู่ซื่อแล้วแบบนึกถึงเรื่องคำๆจังสิไหมมันก็คำออกมาเลย อืม อืม อืมหอมเนาะหอม เต้ยลองปอกตรงนี้ซิมันเหมือนกันไหม อืม พี่น้องบ่สมเลยได้เคี้ยวเสวยบ่สมอย่าปากแห้งเด้ออย่าปากแห้ง ใส่หมากน้ำไม่สุกปาด อันนี้ของเขาเจ๋อ
บ่มีดอกของเรา
เอาไปของเขาเจ๋อใส่ บังดู พี่น้อง เพี้ยเขียวเสวยหมากสุกก็มีพะนะ แสดงว่าอยู่ฟังหัวมีหลายเติบอยู่พี่น้องเดี๋ยวต้องไปยามจากมือพี่น้อง เดี๋ยวสิมีการรีวิวไปยามสวน ของคุณป้า มีด
มันคือบ่หวานเลย
มันยังไม่แรงมากมันยังไม่มันยังไม่แก่มาก แต่ว่าหนกน้อยนี่พี่น้อง สิบ่ได้กินให้มันแก่จัดก่อน เอาสิมานั่งกินให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้อง อ๋อนี่ว่ามันอยู่สวนบ่หั่นน่ะใส่ถุงไหม
โอ้อยู่สวนบ่มี
เอามากินแม่เนี่ย มากิน
ติงบ่ได้อีหลีขยับได้ยินเสียงบ่ได้อีหลี
คลิปนี้ก็บ่ค่อยมีสาระปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เบาๆอ่ะเอาลูกอ่ะ แซ่บเนาะ บ่สมเลย บ่สมเลยเขียวเสวยของป้า อยู่อั่นบ้านสวนชลประทานกระดูกคือกันพี่น้องเดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่งอยู่ สมอยาก พี่น้อง น้ำจิ้มก็ไม่ได้ใส่อย่างหลายเลย น้ำตาล ผงชูรสรสดีน้ำปลาพี่น้องจ๋าอืมง่ายๆ ใส่ซ้ำเนี่ย อืมยังอยู่ ไปเดี๋ยวน้อพี่น้องทางบ้าน พี่น้องเขาฝนตกบ่จ้า ทางขอนแก่นบ้านมาดาม บ่ตกได้สองมื้อแล้วจ้า แต่ว่าก็บ่ฮ้อนหลาย เตอร์มันจะหักนะ มันขึ้นง้อย สมอยาก เตอร์มาเตอร์มา สำหรับคลิปนี้ ก็จะได้ลาพี่ลาน้องพี่น้อง โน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  พี่น้อง มากะเฮาลูกกะแอล แซ่บ